สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผมป้อม Metal Ear วันนี้ผมจะพาไปชมอาณาจักรของเล่นที่ยิ่งใหญ่ตามผมมาเลยครับ และสถานที่นั้นก็คือ Batcat Museum and Toys Thailand นะครับ Facebook ก็ชื่อเดียวกันนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่นของเอกชนนะครับ อยู่ซอยรามคำแหง 14 เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น บัตรผู้ใหญ่100บัตรเด็ก 50 บาทเท่านั้นเอง เข้าซอยรามคำแหง 14 วิ่งไปตามป้ายนะครับ ก็จะเจออาคาร 5 ชั้น มีฮัลค์บัสเตอร์ยืนสง่าอยู่บนกันศาสตร์ และนี่ก็คือประตูทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ป้ายเชิญชวนหน้าอาคาร เข้ามากันเลยครับ ซื้อบัตรตรงนี้ เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ ตรงนี้ทางเข้า บัตรผู้ใหญ่ก็100นะครับ ตามนี้เลย พนักงานแนะให้ไปเริ่มชมจากชั้น 3 แล้วเดินไล่ลงมากลับมาที่ชั้น 1 นะครับ เปิดลิฟต์ออกมาก็จะเจอเหล่าการ์ตูนมาคอยนั่งต้อนรับนะครับ เข้าไปข้างในกันเลย โอ้ สวยงาม ของเล่นแนวสังกะสีนะครับ ชมกันเลยนี่แหละครับ โอ้โห เต็มตู้เลยครับ ตุ๊กตาแนวสังกะสีนะครับ สวยงาม โอ้โห แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วครับ ไปชมต่อเลยครับ เดินลงแรมมาก็จะเจอพวกเหล่าหุ่นยนต์ฮีโร่ในอดีตนะครับ นี่นะครับเกรนไดเซอร์ มาชิงกา เกตเตอร์อะไรนะครับ รู้จักกันไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับกันดั้ม โอ้โห เยอะไปหมดมองไปทางไหนก็ละลานตานะครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับ สนุกสนานแน่นอนครับเพื่อนๆ โอ้โห เต็มตู้เลยครับ นี่ครับ หัวมาชิงก้าแซดนะครับ หุ่นวีนัสนะครับ จำชื่อไม่ค่อยก็ได้แล้วนะครับ นี่เกตเตอร์ พวกแนวหุ่นเกตเตอร์นะครับ ไอ้มดแดงก็มากันเป็นชุดเลยครับ โอ้โห นี่ผนังนี่สวยงามมากครับ ขอถ่ายรูปสักรูปหนึ่ง นี่ครับหุ่นมาชิงก้า เดินดูกันไปเรื่อยๆครับ นี่เห็นหลัง ก็อดซิลล่า ครับ รายล้อมด้วยมดแดงทั้งหลาย หุ่นเท่าจริงนะครับ โอ้นี่ตู้นี้ Star Wars ครับโยดา Stormtrooper นี่ก็พวกมินเนี่ยนมากันเต็มตู้เลย เดินลงต่อไปครับ เดินเป็นทางลาดนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ เด็กๆอย่าวิ่งล่ะ เดี๋ยว หกล้มนะครับ ลงมาก็มาเจอชั้นที่เป็นแนวพวกแนว Marvel แนว DC Comics นะครับ นี่นะครับกัปตันอเมริกานะครับ นี่ก็มีธอร์มีไอรอนแมนนะครับโนโหนี่สวยมากครับ มีไฟด้วย สวยจริงๆ โอ้โห ลายหกครับ สวยจริงๆ นี่เจ้าของเลยครับ ใจดีมากๆครับ นี่ครับพวกแนว Bearbrick ใช่ไหมครับ สวยจริงๆ โอ้โห มองไปทางไหนก็มีแต่ของเล่นเต็มตู้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นโถงกลางโล่งๆนะครับ มีหุ่น อวตารนี่ไอรอนแมนก็แขวนอยู่นะครับ มองไปรอบๆนะครับ มีกันดั้ม ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีเบื่อแน่นอน นี่ครับมุมนี้พวก นี่ก็แบร์ใช่ไหม Bearbrick ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ค่อยจะ เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ ดูอย่างเดียวเลย สวยจริงๆ นี่ batman อลังการมากงานละเอียดจริงๆ นี่ก็พวกหุ่นสังกะสี batman รุ่นเก่าๆนะครับ นี่พวกรถ batman สังกะสี โอ้โห รุ่นนี้ สวยมากครับ นี่ batman ตัวเท่าผมเลย นี่นะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ สวยมากครับ งานละเอียด นี่อควาแมนนะครับ โอ้ แนวตลก ก็มี ซูเปอร์แมนไปแอบอยู่ตรงนั้นนะครับ ขออภัยครับ นี่ครับ มุมนี้ batman ทั้งหลาย ทั้ง batman ทั้งวายร้ายนะครับ มากันครบ เต็มตู้ไปหมดเลยครับ โอ้โห ดูกันไม่มีเบื่อครับ ดูกันได้ทั้งวันนะครับ ถ้าเก็บรายละเอียดค่อยๆดูไปเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆ เยอะมากๆครับ ขนาดผมดู ผ่านๆไม่ได้ดูละเอียดมากก็ยังอยู่ตั้งหลายชั่วโมงนะครับโหนี่สวยมากครับ น้ำลายหกอ้าวแนวมินเนี่ยนก็มีนะครับ batman นี่โหสวยจริงๆ สวยทุกตัวครับนี่มีไฟด้วยไฟเรียก batman batman มาเลย batman นี่โอ้โหเหมือนจริงมากๆครับ สวยมาก เอาแนวมินเนี่ยน นี่ ชื่ออะไรวะลืมแล้ว ธานอสสไปเดอร์แมน นี่แนว Toy Story นะครับ กาฟิลก็มีบาร์ตซิมสันนะครับ นี่พวกรถนะครับ Back to the Future นะครับโอ้โหสวยจริงๆนี่ Dragon Ball ก็มีครับ สวยมาก One Piece ก็มากันเต็มตู้เลยครับ นี่โดเรมอน มากันครบ อันนี้อะไรโปเกมอนเหลืองไหทั้งตู้เลยครับอ๋อกันดั้มอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ อันนี้ปฏิบัติการอะไรจำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ก่อนออกครับ ด้านล่างก็มีบริเวณขายสินค้านะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจตรงนี้ก็เป็นมุมกาแฟนะครับ ตรงที่ซื้อตั๋วทีแรกนะครับ สั่งมอคค่ามาจิบเล่นๆนะครับ สบายใจ ว่าจะขับรถ batman กลับบ้านซะหน่อย <laughs> นี่ครับกำแพงเพนสวยงามโอเค เป็นยังไงบ้างครับทัวร์ภายในไม่กี่นาที ไม่จุใจเพื่อนๆแน่นอนเลยครับ ต้องตามไปดูสถานที่จริงนะครับ Batcat Museum and Toys Thailand ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ตอนต้นนะครับ ไปกันเลย อย่าพลาด รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอด แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายครับผม